จอมถล่มประตูหมายเลข ยี่สิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตูกับ ห้า สโมสร และเจ้าของสถิติการยิงประตูมากที่สุดตลอดกาลบนเวทีไทยลีก เขาคือเคลตันซินวา ฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด เด็กหนุ่มชาวแซมบ้าตัดสินใจเดินทางมาเสี่ยงโชคกับวงการลูกหนังที่ประเทศไทย และเหมือนจะทำได้ดีอีกด้วย ไทยลีกฤดูกาลแรกของเคลตันกับทีมโอสถสภา เขาโชว์ผลงาน สิบ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัด ถือเป็นการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดาเลย เขาแทบจะเป็นพระเอกในทุกนัดที่ลงค้าแข้งให้กับทีม ด้วยลีลาการเล่นที่หลายคนมองว่าเขามีส่วนคล้ายคลึงกับคริสเตียโนโรนัลโด ทำให้เคลตันได้ฉายาจากแฟนบอลในไทยลีกว่าเขาคือโรนัลโดเมืองไทย ทำให้ บี อี ซี เทโรศาสนะซื้อตัวไปร่วมทัพในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ด้วยจำนวนเงินเกือบ สิบ ล้านบาท และต้องยอมรับว่าดาวยิงแซมบ้าเป็นส่วนสำคัญในการพา บี อี ซี เทโรศาสนะจบอันดับ สาม ได้อย่างสวยงาม และด้วยทักษะที่ตื่นตาตื่นใจ และลีลาการเล่นที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาคว้ารางวัลดาวซันโวไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสอง และอีกรางวัลกับกองหน้ายอดเยี่ยมในปี สองพันสิบสาม เขาระเบิดผลงานกับเทโรไป สี่สิบสอง ประตูกับการลงเล่น หกสิบสาม นัด ทำให้ในเวลานั้นเขายิงเกิน ห้าสิบ ลูกในไทยลีกเป็นที่เรียบร้อย ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ เขาย้ายไปค้าแข่งกับยอดทีมอย่าง เอส ซี จี เมืองทอง แต่การค้าแข่งกับทีมกิเลนผยองในครั้งนี้ ดูเหมือนจะมีปัญหาในการปรับตัวเข้ากับทีมพอสมควร ทำให้ฟอร์มในช่วงแรกๆ อาจจะดู drop ลงไปสักหน่อย แต่หลังจากที่เขาทุ่มเทอย่างหนัก ทำให้เคลตันกลับมาคลำเป้าเจอ และระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และทำให้เขายิงประตูเป็นกอบเป็นกำในช่วงเวลาต่อมา ตลอดระยะเวลาที่ค้าแข่งกับทีมกิเลนผยอง เขาถล่มประตูไปถึง ห้าสิบเจ็ด ลูก ในการลงเล่น เจ็ดสิบเก้า นัด ทำให้เขาเป็นนักเตะต่างชาติในไทยลีก ที่ยิงได้ถึง หนึ่งร้อย ประตู และยังสามารถคว้าแชมป์กับ เอส ซี จี เมืองทองได้สำเร็จ ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยลีกที่เขาสร้างขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคลตันออกเดินทางตามหาประสบการณ์ใหม่กับสโมสรเซี่ยงไฮ้สนชิน ในศึกชนะลีกวัน ซึ่งเป็นลีกรองของจีน เคลตันยังคงทำผลงานได้ดี สิบเจ็ด ประตูกับ ยี่สิบหก นัดที่ลงเล่น ทำให้หลายทีมในไทยลีกต้องการดึงตัวเขากลับมาค้าแข้งอีกครั้ง และในปี สองพันสิบแปด เขากลับมาเล่นกับสิงห์เชียงราย แต่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด สำหรับศูนย์หน้าวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่เพิ่งย้ายจากลีกรองของแดนมังกร กลับมาค้าแข้งในลีกสูงสุดของเมืองไทย เขาไม่สามารถทำผลงานได้ดีเท่าที่ควร และยิงไปเพียง ห้า ลูก จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบ นัด ในครึ่งซีซั่นของปี สองพันสิบแปด และเขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมได้อีกด้วย ทำให้ทีมที่ต้องการลุ้นแชมป์อย่างกวางซงมหาภัย ต้องทำการปล่อยตัวกองหน้ามากประสบการณ์ไปร่วมทีมช้างศึกยุทธหัตถี สุพรรณบุรี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนจนจบซีซั่น เคลตันกลายเป็นกองหน้าคนสำคัญของสุพรรณบุรีไปทันที สามสิบ นัดทำไป สิบเอ็ด ประตู และยังช่วยให้สุพรรณบุรีที่หลายคนมองว่าน่าจะตกชั้น สามารถโลดแล่นอยู่บนลีกสูงสุดได้ต่อไป ต้องยอมรับว่าไทยลีกมียอดศูนย์หน้าหลากหลายเชื้อชาติจากทั่วทุกมุมโลก แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ถูกจดจำในฐานะนักเตะประวัติศาสตร์ เด็กหนุ่มที่มาเสี่ยงโชคกับลูกหนังที่ประเทศไทย และสามารถแจ้งเกิดกับ บี อี ซี เทโรศาสนะ คว้าแชมป์ไทยลีกกับ เอส ซี จี เมืองทอง กับผลงานที่เขาฝากไว้ในลีกสูงสุดของประเทศไทย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตูกับ ห้า สโมสร และเขาเป็นนักเตะต่างชาติคนแรกในไทยลีกที่สามารถยิงได้เกิน หนึ่งร้อย ประตู ดาวเตะเจ้าของฉายาโรนัลโดเมืองไทย เคลตันซินวา